หากคุณกำลังหาร้านเติมเกมคุณภาพ ผมขอแนะนำ Richman shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามกว่า สามแสน คน เติม Roblox ด้วยบัตร Roblox Gift Card ได้ในราคาถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official at richman shop อย่าลืมแอดด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือว่าเติมเงินสุดคุ้มให้เราไปเติมเองได้ อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman shop เลย จากคลิปที่ผมเคยเล่นไปนะครับ ตอนที่เขาสร้างแบบแบบนี้มาใหม่ๆ ตอนนี้ก็ประมาณปีกว่าๆแล้วมั้งเขาก็ได้มีอัปเดตนู่นนี่นั่นมาเยอะแยะมากมายเลยนะ ถ้าเกิดดูจากรูปปกแล้วเนี่ยครับ ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้มันจะมีสัตว์ประหลาดกี่ตัวกันนะนะ แต่ดูจากหน้าปกแล้วมันเยอะแน่นอนเนี่ยครับ ปุ๊ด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  What the heck เฮ้ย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 อย่ามาทำผมสวัสดีเช็คไม่ได้เจอกันนานเลย เอากล้วยไปเช็ค ปุ๊ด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  ผมจำได้ว่าเวอร์ชันแรก เอ ไอ มันโหดกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะทำไมตอนนี้ เอ ไอ มันดูเออเออมันมึนยังไงไม่รู้เนี่ย ตอนนี้ผมเห็นเหมือนเหมือนแขนอืมไอตัวนี้มาแล้วไอตัวกรีดมีดองกี้ด้วยเหรอ โอ้โห จุกจุกจุกแล้วกูจุกเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่ามาอยู่กับกุ้งเอาปืนกล้วยไปเอาปืนกล้วยไป เฮ้ยจะจุกอีกทีนึงแล้วก็เข้ามาในนี้โอ้โหทางตันโอ้โอ้เหลือสามสิบไม่นะ ตายตายแน่นอนตายแน่นอนจากวันนี้ ไปตามคนอื่นสิวะทำไมมันวิ่งเร็วขนาดนี้เนี่ยจุกจุกรอบเสารอบเสา What the เดี๋ยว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 ขนมผิงขนมผิงมากันด้วยเลยนี่โอ้โหมาทั้งเรื่องเช็คเลยขนมผิงขี่ลาเอออย่าโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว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 มันมาทั้งเรื่องเช็คเลยตอนนี้กับดัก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  รอดไปหากับดักครับคุณผู้ชมครับตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมจะคิดออกที่จะฆ่ามันได้ว่าผมมีแต่ปืนกล้วยโอ้โหแล้วมันอย่างเร็วอืมจุกจุกกับดักกับดักกับดักเดี๋ยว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 ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วโอเคโอเคตามลูกศรไปมันจะมีอะไรวะ เอ้า แค่ลาตัวเดียวกูก็จะแย่แล้วตอนนี้เจอลาสองตัวขนมผิงหนึ่งตัว อย่าอย่ามาอยู่กับกุ้งเดี๋ยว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 ไปตามลูกศรไม่รู้ว่าไปตามลูกศรจะมีอะไรโอเคแต่ตอนนี้ตอนนี้โดนไล่แบบไล่จะจัดเออเข้าไปในห้องล็อกก่อนได้ไหมวะผมว่ามันน่าจะได้นะ ปิดซะเลยถ้าผมเปิดออกไปมันจะยังอยู่หรือเปล่าเฮ้ย มันยังอยู่ด้วย เฮ้ย วิ่งหนีลาไปวิ่งหนีลามาตอนนี้ผมหลุดมาอีกมิตินึงแล้วนะคุณผู้ชมโอเคลองวิ่งไป มันจะมีอะไรไหมคือ เอ้า What ง่ายๆแบบนี้เลยล่ะ โดนส่งกลับมาโลกเดิมเลยครับคือตอนแรกคิดว่าจะมีอะไรยาก แล้วผมอยากรู้มากเลยอะว่าไอ้ตรงแผนที่พวกนี้คือมันจะปลดล็อกยังไงอะคืออยากไปมากเลย ไม่รู้มันจะ โอ้แล้วคุณหนีมาทางเดิมที่เป็นทัก ตอนแรกก็ดีใจนะว่าเจอสิ่งผิดปกติแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเว้ยผมไม่รู้ว่าผมต้องนั่งตรงนี้อีกนานแค่ไหนมันถึงจะมีอะไรอะนะหรือว่านั่งไปตลอดกาลมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่รู้ <laughs> จะอืมเข้ามาอีกแล้วห้องเดิมเลย นี่กระโดดลงไปข้างล่างมันจะเป็นอะไรไหมวะเนี่ยคือมันก็เป็นทางให้เดินแบบง่ายๆแบบเนี้ยนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเก็บเหรียญครบทุกเหรียญมันก็วาร์ปแล้วกลับมาที่เดิมเหมือนเดิม
A few minutes later.
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับ backrooms อีก map หนึ่งนะครับคุณผู้ชมผมรู้สึกว่า map เมื่อกี้มันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับวกไปวนมาแต่ map แบบนี้คือ มันมีข้อผิดพลาดหรืออะไรบางอย่างแล้วตอนนี้เราติดอยู่ที่นี่บางทีมันอาจจะมีทางออกใครจะไปรู้ใช่ใครจะไปรู้เหรอเพื่อนแค่จำไว้ว่าลองดูที่ปุ่มด้านบนของหน้าจอของคุณพวกเขาอาจจะให้ข้อมูลบางอย่างกับคุณเอาว่าเป็นเกมผสมเนื้อเรื่องอะเนี่ยคือผมชอบมากนะครับที่เขาทำกรอบดำๆข้างๆนะครับคือมันให้อารมณ์แบบภาพยุคเก่าทีวียุคเก่าอะไรประมาณนี้นะโอเคคือจุดประสงค์เราต้องไปไหนสำหรับใครที่อยากจะลองเล่น map นี้ผมก็ทิ้งลิงก์ map เอาไว้ทั้ง map แรกแล้วก็ map ที่สองเอาไว้ใต้ description นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมก็ลองกดกันมาได้นะโอเคตรงนี้ ทำไมตรงนี้มันมืดจังวะไม่มีตัวประหลาดไม่มีสัตว์ประหลาดใช่ไหม เกมที่มันเล่นกับความเงียบคือมันเล่นกับความรู้สึกเราได้เป็นอย่างดีเลยนะแบบไม่มีอะไรโผล่มาอะไรประมาณนี้คือมันเล่นกับความรู้สึกเราได้ดีมากเพราะว่าความเงียบมันจะทำให้เราฟุ้งซ่านนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมฟุ้งซ่านมากกลัวกลัวจะมีตัวอะไรแบบอยู่ดี jump scare มา เฮ้ย อาจารย์เอเอ้ยไอตัวนี้มันใน The Rake นี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โมเดลอุ้ยอุ้ย อย่านะอย่านะโมเดลมันเออจังวะ ก็เลยจะอุ้ยตัวนี้ขึ้นไปได้ปะ เฮ้ยมันเป็นทางดำๆแต่มันขึ้นไปไม่ได้ โมเดลโมเดลโมเดลสวัสดีนะ แขนมันแบบแขนมันหลุดด้วยนะโอ้ทำไมมันต้องทำภาพสั่นขนาดนี้เนี่ย ตามมาตามมาตามมา ขมอนอุ้ยแป๊บเดียวติดบั๊กอีกแล้ว น่าสงสารน้อนตามนี้น้อนเออ come on come on ลากไปให้เพื่อนเราลุมกระทืบดีป่ะ อุ้ยโอ้ทางตัน โอเคมานี่มานี่มานี่ come on come on เออนั่นแหละตามมาตามมาตามมานะอันนี้คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของผมนะคุณผู้ชมเผื่อคุณผู้ชมคนไหนไม่รู้นะหาซื้อได้ตาม backrooms นะครับห้างสรรพสินค้าทั่วไปแต่มันมีแต่ทางตันวะเนี่ย เย่แล้วเออทางนี้ทางนี้ทางนี้ ตามมาตามมาเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปอวด เอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้ไปอวดเพื่อนซะหน่อยโอ้โหตัวมันควรเพื่อนเราจะเลี้ยงมาฝากเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละ หมาเราไม่ดุนะ โอ้ยอุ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 ้ยมันตามเข้ามาในห้องได้ด้วยเหรอหมาเราไม่ดุเพื่อนมันแค่เห่า ไม่อย่าไปทำมันตอนนี้ห้องนี้ก็ได้กลายเป็นห้องแห่งภัยพิบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม ด้วยน้ำมือของผมเอง เนื้อหาที่คุณต้องหา teleport เหรออ๋อคือเราต้องหาแบบเป็นประตูแบบนี้ป่ะ อู้ มีเสียงด้วย แล้วไงอะ ผมอยากเข้าไปข้างในอะ เฮ้ย ขอเข้าไปหน่อย ประตูเปิดแล้วขอเข้าไปหน่อย อ๋อ ไม่นะหูกูจะแตก โอ้โอ้ แล้วไง เอ้า เหมือนว่าห้องมันเปลี่ยนไปเหรอคุณผู้ชมน่าจะประมาณนั้นปะอันนี้คือผมก็ไม่รู้นะครับไม่มีอะไรที่แบบเป็นความรู้ให้คุณผู้ชมได้เลยวะขออภัยด้วย โอ้ยเจอน้องหมาแล้ว โอเค ก็สำหรับวันนี้มันก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละนะครับคุณผู้ชมผมไม่สามารถหาห้องที่มันแบบโอเคเจออะ
Fifteen minutes later.
คือหลังจากที่ผมปิดคลิปไปแล้วผมวิ่งไปวิ่งมานะครับมาเจอเบาะแสนึง คือศพ ศพคนแบบคนนอนตายอยู่ตรงนี้ เหมือนโดนยางมะตอยลาด <laughs> เหมือนโดนอะไรสักอย่างหนึ่งลาดนะคุณผู้ชมผมก็ไม่รู้ว่าไอสารดำๆเนี่ยมันคือสารอะไรนะแต่มันน่าจะเป็นสารที่อยู่ในโลก backrooms นี้นะครับแย่แล้ววิ่งไปวิ่งมาเราจะเจอเบาะแสขึ้นเรื่อยๆเลยนี่เฮ้ยเราไปเจอตอนปิดคลิปเนี่ยนะ What อะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คือเหมือน เหมือนเหวปะ เดี๋ยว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 ทำไมคือ achievement ขึ้นด้วย เข้าไปในนี้คือมีอะไรไหม เร็วๆนี้ว่ะ เอาว่ามันคืออะไรอ่ะคุณผู้ชมว่าถ้าเกิดผมโดดลงไปผมจะตุยไหม ลองแล้วกันนะ อ่าในที่สุดในที่สุดผมก็เจอไอ้อันที่มันบอกว่ามันเป็นคอนเทนต์เนี่ยครับแล้วไงเข้าไปไงอ่ะ <laughs> มึงติดป้ายบอกว่าให้หาให้เจอเพราะมันคือคอนเทนต์แล้วคือพอมาเจอแล้วไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยฟะ เข้าไปก็ไม่ได้นะครับแต่ถึงอย่างนั้นนะครับคลิปนี้เราก็ complete แล้วไปคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะเข้าไปไม่ได้ก็เถอะนะโอเคสำหรับคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรในเกมอะไรก็ฝากคุณผู้ชมติดตามมารับชมกันด้วยนะสำหรับวันนี้ผมต้องจากไปจริงๆแล้วแหละไว้เจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ